วันนี้เนี่ยนะคะที่ผ่านมาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาสภ.บางแก้วจังหวัดสมุทรปราการนายอนิวัฒน์ปทุมถิ่นหรือมีฉายาว่านาราเครปกระเทยแม่ค้าออนไลน์แล้วก็เน็ตไอดอลชื่อดังก็เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหา ก็เดินอย่างนี้แหละค่ะเดินทางรับทราบข้อกล่าวหากรณีไลฟ์เฟซบุ๊กพาดพิงผู้สื่อข่าว TOPNEWS คือนายธราวุฒิฤทธิอักษรเมื่อวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากนายธราวุฒิลงพื้นที่สระบุรีบ้านของหนูรัตน์หนึ่งในผู้แสดงคลิปโฆษณาแคมเปญลดราคาห้าเดือนห้าของ Lazada ร่วมกับนาราเพื่อติดตามข้อเท็จจริงนะคะเกี่ยวกับคลิปดังกล่าวที่มีเนื้อหาล้อเลียนผู้พิการแล้วพาดพิงสถาบันเบื้องสูงโดยบางช่วงของไลฟ์นั้นนาราได้กล่าวพาดพิงนายธราวุฒิในทำนองที่เสียมารยาทไร้จรรยาบรรณซึ่งไม่เป็นความจริงต่อมาในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนายธราวุฒิจึงเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.บางแก้วเพื่อให้ดำเนินคดีกับนาราฐานหมิ่นประมาทจากการไลฟ์เฟซบุ๊กของนาราเครปกระเทยนายอนิวัฒน์เดินทางมาถึงสภ.บางแก้วพร้อมเพื่อนและทนายความด้วยสีหน้าอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่แล้วก็โบกมือทักทายผู้สื่อข่าวอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่โดยการมารับทราบข้อกล่าวหาของนาราเครปกระเทยในครั้งนี้มีนายนพดลพรหมภาสิทธิ์หรือรอยตุเลขาสชอซึ่งก็มาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนาราเครปกระเทยได้กล่าวสั้นๆว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนและขอความเป็นส่วนตัวในการรับทราบข้อกล่าวหาส่วนการต่อสู้คดีขออุบไว้ก่อนว่าจะสู้คดีหรือยอมไกล่เกลี่ยจากนั้นจึงเข้าให้ปากคำสอบสวนกับเจ้าหน้าที่สำหรับจุดเริ่มต้นเกิดจากนาราเครปกระเทยได้กล่าวพาดพิงผู้สื่อข่าวมีใจความว่านักข่าวเสียมารยาทมากที่สุดที่ไปบุกบ้านหนูรัตน์เราเห็นใจหนูรัตน์ถ้าคนไม่ออกมาบอกว่านาราบูลลี่คนพิการก็เฉยเงียบไปเลยเรื่องนี้เริ่มกันที่เรื่องแรกที่จะพูดก่อนเรื่องนักข่าวไปบ้านหนูรัตน์นักข่าวไร้จรรยาบรรณนักข่าวไปหาหนูรัตน์ยันบ้านทั้งที่บอกแล้วว่าหนูรัตน์ไม่ให้สัมภาษณ์ซึ่งเราก็ต้องบอกกับเรื่องนี้ว่าหนูรัตน์พูดไม่รู้เรื่องและอีกอย่างเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้ปิดข่าวแต่ไม่อยากให้นักข่าวมาทำกระแสเท่านั้นเองก่อนหน้านี้คุณธราวุฒิผู้สื่อข่าว TOPNEWS นะคะได้ชี้แจงถึงเหตุผลในการแจ้งข้อหานาราเคปกระเทยว่าต้องออกมาเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีในวิชาชีพของตนและยังได้กล่าวถึงการไลฟ์ของนาราว่าแม้จะไม่มีการเอ่ยชื่อว่าเป็นนักข่าวคนใดแต่พอจะอนุมานได้ว่าเนื่องจากมีธราวุฒิเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ลงพื้นที่บ้านหนูรัตน์ที่สระบุรีส่วนประเด็นที่นารากล่าวหาว่านักข่าวไร้จรรยาบรรณเป็นคำพูดที่รุนแรงต่อสื่อมวลชนที่ทำหน้าที่เสนอความจริงทุกแง่มุมเพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับผู้ที่เกี่ยวข้องดังนั้นสิ่งที่นาราพูดจึงเป็นข้อกล่าวหาที่รับไม่ได้ค่ะตอนนี้ก็นารานี่เป็นผู้หนึ่งหนึ่งในร่วมแสดงที่พาดพิง กล่าวกันว่าบูลลี่ผู้พิการแล้วก็พาดพิงนะคะซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจปอทจับกุมแจ้งความดำเนินคดีข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วศาลให้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัว เก้าหมื่น บาทนี่คือนาราเครปกระเทยค่ะที่สมุทรปราการเหมือนกันยังอยู่ที่สมุทรปราการนะคะอัจฉริยะ อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเพื่อให้ดำเนินคดีกับทนายเดชาและนักข่าวช่องหนึ่งในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเหตุก็เกิดจากการไลฟ์เหมือนกันเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งนักข่าวนั้นไปไลฟ์สัมภาษณ์ทนายเดชาจากการสอบถามนายอัจฉริยะอัจฉริยะก็ให้รายละเอียดดังนี้ไปฟังอัจฉริยะค่ะ
ก็สำหรับเดชาก็เป็นคดีที่ห้าแล้วนะ ส่วนนักข่าวก็เป็นคดีที่หนึ่งแล้ว ก็อย่างที่บอกอ่ะก็ฟ้องไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละคือจนกว่าจะหยุดพูดอ่ะ พูดเท่าไหร่ก็โดนเท่านั้นอ่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่แล้วพี่อัดก็มาแจ้ง
ใช่
ของเดชาเหมือนกัน
ใช่
ก็คดีเดียวกันใช่ไหมครับ
ไม่คนละคดี
ที่ที่ได้คดีอะไรครับ
นี่คดีเขาหมิ่นประมาท
อืม
ผมกับลูกอ่ะที่ว่าพาดพิงลูกผมพาดพิงครอบครัวผม
อืม
ก็ลองถามว่าดูดีว่าเราเขารักลูกไหม รักลูกรักเมียไหมอ่า ก่อนจะพาดพิงคนอื่นอ่ะคุณต้องย้อนกลับไปว่าคุณรักลูกรักเมียไหม
อืม
ผมก็ผมก็รักลูกรักเมีย ผมไม่ใช้สิทธิ์ของผมตามกฎหมาย
แนวโน้มจะไปถึงไหนครับการ
ก็บอกแล้วไง
มีเมื่อไหร่ก็ออกมานั่น
ไม่ใช่มีแค่นี้นะกำลังถอดอยู่เรื่อยๆถอดเรื่อยๆแต่เดี๋ยวก็มีฟ้องตรงมั่งอะไรมั่งก็สลับกันไป แต่ที่ฟ้องตรงต่อศาลไปแล้วเนี่ยที่เขารับหมายไปแล้วเนี่ยมีสองคดี ตอนนี้ก็เดี๋ยวตำรวจก็คงทยอยออกหมายเรียกเขาแหละเป็นผู้ต้องหาอีกสามคดี
กลับเข้าสู่โหมดการเมืองเราไปเริ่มต้นกันที่พลังประชารัฐนะคะวันนี้คุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ค่ะซึ่งก็เป็นมือขวาของพลเอกประวิตรดูแลทางด้านกทมนะคะส่วนคุณสมศักดิ์เทพสุทินนั้นดูแลภาคใต้วันนี้คุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์พูดถึงเรื่องว่าสามประเด็นหลักที่พรรคพลังประชารัฐนั้นกอดเอาไว้แน่นเลยประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องสวัสดิการของประชารัฐ ประเด็นที่สองเศรษฐกิจประชารัฐและประเด็นที่สามสังคมประชารัฐซึ่งเป็นสามพลังประชาราชที่ร่วมสร้างชาติให้ยั่งยืนค่ะก็จะนำเอานโยบายสามเสาหลักภายใต้คอนเซปต์สานพลังประชาราษร่วมสร้างชาติให้ยั่งยืนสะท้อนอุดมการณ์ของพลังประชารัฐสานพลังของประชากับราษฎรเข้าด้วยกันไปสู่การขับเคลื่อนพันธกิจเพื่อให้นำไปสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ